What's up guys สวัสดีครับทุกคน เห็นภาพที่จอนี้ปะคลิปนี้มาเหมือนเป็น recap กับ review กันสั้นๆเลยกันพอดี วันนี้ Saturday วันเสาร์ครับผม หยกเพิ่งไปดู เพราะเราคู่กัน The Movie มา ถ้าใครติดว่ายังไม่ได้ไปดูแล้วจะไปดูแน่ๆ กด skip คลิปนี้ไปเลยหยกไม่ว่าเลย เพราะจะมีบางส่วนที่ก็สปอยเนื้อหาใน The Movie นิดหน่อยเหมือนกันครับผม ก่อนที่เราจะมา recap และ review พร้อมๆกันนะครับผมคิดว่ากันสั้นๆนะ เดี๋ยวฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องก่อนนะครับผม ใครเป็นแฟนพี่ไบร์ทน้องวินเหมือนหยกบ้าง Oh my god เลยคุณเลย หยกเพิ่งดูไปวันนี้มันแฮปปี้มากจริงนะ ฝากกด subscribe หน่อยนะครับ The Movie เนี่ยมันจะ on จริงๆแล้วอะครับผมเพราะเราคู่กัน The Movie อะมันจะเข้าเมื่อตั้งแต่กลางปีป้าถ้าจำไม่ผิดหลายเดือนก่อนแล้วว่าแต่เรื่องโควิดทำให้โรงหนังมันปิด เขาก็เลื่อนมา เป็นรอบ ปฐมทัศน์ในวันที่ สิบ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา แล้วก็ launch ปกติในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จริงๆอ่ะ schedule หยกอาจจะไปดูวันที่ สิบ เมื่อวัน presale คือวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลยแต่ ติดว่าหยกงานเยอะมากแล้ว สิบเอ็ด สิบเอ็ด มันยุ่งอ่ะก็เลยไม่ได้ไปดู ก็เลยเพิ่งมีโอกาสไปดูวันเสาร์วันนี้เอง โดยรวมก่อนละกันเราไปดูด้วย หยกเชื่อว่าคนหลายคนดูด้วยความที่รักในเพราะเราคู่กันแล้วก็ crazy รักและชื่นชมในไบร์ทกับวิน รวมถึงน้องไม้ ท็อปแท็บหรือน้องหลายๆคนที่อยู่ในเรื่องถูกปะ พอเข้าไปดูหยกไปด้วยความคาดหวังค่อนข้างจะเกินร้อย แต่พูดงี้ดีอะ ดูดูไปมันแอบติดบางอย่างเหมือนกัน เพราะว่า ย้ำอีกทีแล้วกันว่าถ้าใครอยากจะไปดูและยังไม่อยากรู้อะไรตอนนี้อยากให้ กด skip ไปดูคลิปอื่นของหยกเลย พอคลิปนี้คงจะพูดอะไรนิดหน่อยให้พอรู้ก่อนเลยกันว่าแต่ที่รู้สึกแบบ มันไม่ได้ผิดหวังแล้วก็ไม่รู้สึกว่าดีขนาดที่ว้าวออกมาตั้งแต่แรก มันมีการเล่าเรื่องปูเรื่องมาเยอะไปหน่อย ปูเรื่องที่ทั้งในในส่วนของเพราะเราคู่กันที่เป็นซีรีส์ที่เราดูกันเมื่อปีที่แล้ว มากไปนิดนึงในความคิดของหยกอะ จน เราด้วยความคาดหวังเรารู้สึกว่าอยากเห็นเนื้อเรื่องอะไรที่เป็นบทสรุปที่ มากกว่านี้หลังจากที่จบเพราะเราคู่กันเพราะเรายังคู่กันแล้ว ความสัมพันธ์ของสองคนไปที่ทางไหน มีอะไรที่ดูกุ๊กกิ๊กทำให้เราฟินหรือน่ารักมากแค่ไหนมากกว่าการเล่าเรื่องแบบนี้ แต่ส่วนหนึ่งที่เราพอเข้าใจเพราะอยู่ทำงานในส่วนนี้พอเข้าใจว่าการที่เขาต้องเล่าเรื่อง ย้อนเข้าไปมีการพูดบรรยายเล่าเรื่องเยอะๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าคนที่ไม่เคยดูซีรีส์อ่ะ เขาเข้ามาดู The Movie แล้วจะได้เข้าใจว่า สองคนนี้มีความเป็นมายังไงเขาเจอกันยังไงไม่ว่าจะเป็นสารวัตรกระทาย แต่โยแอบคิดเหมือนกันว่า มันจะต้องแน่นขนาดนั้นเลยหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราติด พอยต์รวมๆคือตอนแรกก็คือเป็นเหมือนการเล่าว่าเขาเจอกันได้ยังไง ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีช็อตหลายช็อตที่โยรู้สึกว่ามัน มันดูยาวไปในการเล่าเรื่องอย่างนั้น ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โยรู้สึกมีการเล่าเรื่องแบบนี้ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซะด้วยซ้ำ แต่พอถึงในซีนที่ เป็นเนื้อหนังจริงๆที่เป็นอะไรใหม่ๆอ่ะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นอ่ะ สามารถจะกลบความน่าเบื่อเล็กๆที่เกิดขึ้นกับเราไปได้หมดเลย ซีน dialogue ที่ ช่วยกันแต่งตัวที่บ้านของไบร์ทกับวินหรือการขับรถมาหรืออะไรก็ตาม หรือการบทสรุปที่เป็นตอนท้ายของเรื่องของแต่ละคนว่าใครเป็นยังไงกันต่อไปและความสัมพันธ์เป็นยังไง มัน ทำให้ รู้สึกว่าแบบจากคะแนนที่หยกให้อยู่แบบประมาณหกหรือประมาณเจ็ดเต็มสิบอ่ะ มันเด้งมาเป็นแปดเป็นเก้าจุดเป็นแปดเป็นแปดจุดเป็นเก้าได้เลยในในยี่สิบนาทีนั้นในยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นที่แบบ ที่เป็นเนื้อหนังใหม่ความน่ารักความแสดงที่ดีขึ้นของ ไบร์ทของวินที่มันแบบดีแล้วรู้สึกทัชกับทุกคำพูดของทุกๆตัวละครมาครบทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นผีดิน เอ่อ หยกจำชื่อในเรื่องไม่ได้อ่ะกายน้องกาย อย่างเงี้ยก็มาแล้วก็ เอ เจ ก็มาคือแบบมันการรวมขมวดเรื่องที่ดีแต่มันผิดความคาดหวังที่เราไปนิดนึงหรือเราอาจจะผิดเองที่เราเข้าไปพร้อมความคาดหวังมากๆแต่บทสรุปท้ายที่สุดแล้วอ่ะในส่วนเนื้อหนังใหม่ที่เขาสร้างให้เราขึ้นมาครับผม ก็ต้องยอมรับว่ามัน
เพราะอาหารน้องหมา
แป๊บหนึ่งนะครับ
ต้องเนื้อเน้นๆ ไม่ใช้ผลพลอยได้จากใจ
ต้องยอมรับว่ามันก็ กลบความแอบน่าเบื่อเล็กๆตอนต้นเรื่องไปได้อย่างดีเลย แล้วก็เขาปล่อยซิงเกิลเพลง ที่ไบร์ทร้องกอดทีมาตั้งนานแล้วซึ่งเป็นเพลงที่เพราะมากๆถูกปะยกเชื่อว่าหลายคนคงจะ เคยฟังแล้ว อยากให้ไปฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันที่ประกอบในภาพยนตร์ที่ เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องแล้วกัน น้ำตาไหลเชียหยกแอบซึ้งรู้สึก อิ่มเอมกับความรักรู้สึกมันเติมในสิ่งหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเรื่องมันเป็นไงว่ามันจะเล่าอย่างนี้ไปอีกนานไหมอย่างเงี้ยได้อย่าง perfect มากๆเลย แล้วก็ความประทับใจมัน มันให้ประมาณแปดแล้วกันส่วนในเรื่องที่เกิดขึ้นมาใหม่ยกให้สิบเต็มสิบเลย ใครยังไม่ได้ไปดูนะครับอยากให้ไปดูเพราะว่า หลายเหตุผล ยกเชื่อว่าเดี๋ยวคนรักทั้งไบร์ททั้งวินรักเพราะเราคู่กัน และอยากให้แบบให้โอกาสในการเข้าไปดูมันก่อน เมื่อคุณดูจบแล้วก็จะรู้สึกว่า โอเคมันดีแปดเต็มสิบ เก้าเต็มสิบเลยเหมือนกัน แต่ถ้าไปพร้อมความคาดหวังแบบเกินร้อยแบบอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะในช่วงต้นๆเรื่องถึงกลางเรื่องเหมือนกัน แต่ก็อยากให้ไปดูครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจผลงานของคนไทยรวมถึงให้ให้กำลังใจศิลปินที่เรารักทั้งเป็นน้องไบร์ทน้องวินศิลปินใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไม่ใช่เป็นท็อปแท็บเป็นไม้เป็นกายศิวัตร ข้าวตังเงี้ยหยกรู้สึกว่าอยากเข้าไปดูกันเยอะๆครับผมเพราะเท่าที่จำได้รู้สึกว่าเขาจะเป็น หนังที่ทำเงินมากที่สุดในการฉายรอบแรกเลยมันก็ไม่น่าจะผิดคาดนะเพราะไบร์ทวินดังมาก หยกยังหาเวลาทั้งๆที่วันเสาร์นี้หยกยุ่งมากยังรีบไปดูเลยดังนั้นยังมีเวลานะครับหนังเพิ่งเริ่มเข้าเมื่อวันพฤหัสที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ผ่านมา น่าจะเข้าอยู่เป็นเดือนแหละดังนั้นหาเวลาไปดูไปให้กำลังใจไบร์ทกวินกันนะครับบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้บอกแล้วว่ามีสปอยนะครับแล้วเจอกันครับบาย